ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมน่ารักคนนี้กันด้วยนะคะนี่อยู่กับผมแอดมินโอซามะเหมือนเดิมพี่วันนี้มีตัวดังตัวเด็ดเข้ามาพี่ให้รีวิวพี่นะบุหรี่ Zouk พี่ ผมยังไม่ชัวร์นะว่ามันกลิ่นอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูพี่ว่าเป็นยังไงพี่ชายเต็ม10ผมให้เท่าไหร่พี่แล้วรสชาติจะดีหรือเปล่าพี่ชายรู้ไหมพี่ มาพี่ชายเรามาแกะกันเลยพี่แบบสดๆร้อนๆนะพี่นะว่าเป็นยังไงพี่ พี่นี่มี20ซองครับพี่นะซองละ20ตัวพี่แต่มาดูว่าเลยเป็นไงพี่ชายมาในซองแข็งพี่บุหรี่นี่มันเห็นเป็นกระแสนานแล้วพี่นะแต่ผมไม่เคยลองสักทีวันนี้เดี๋ยวเราเลยลองกันเลยพี่ อุ้ยมีอะไรวะเนี่ย อ๋อมันมีหลายรสนะพี่นะกลิ่นไอตัวเนี้ย เดี๋ยวเราดูว่าตัวนี้กลิ่นอะไรพี่ มาในตัวสีดำด้วยเหรอพี่ชายยาแน่นใช้ได้เลยพี่ ไอ้กลิ่นหอมว่าช็อกโกแลตแน่เลยวะน่าช็อกโกแลตนะพี่นะผมก็ไม่ชัวร์กันนะว่ากลิ่นอะไรเดี๋ยวเราต้องลองมาดูกันพี่ไปพี่เราไปลองกันเลยพี่นี่อะพี่ชายมันมีหลายกลิ่นนะพี่นะมีหลายรสเลยอ๋อของเราเป็นตัววานิลาพี่แต่ผมดมเมื่อกี้มันเป็นเหมือนช็อกโกแลตนะพี่ชายแล้วมีหลายตัวด้วยถ้าใครอยากชอบตัวไหนพี่ชายแบบยังลังเลอยู่บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจัดมารีวิวให้เลยพี่ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปรีวิวตัวนี้ก่อนเลยพี่มาว่าเป็นยังไงพี่ชายลุยพี่ มาพี่ชายเดี๋ยวเรามาลองกันเลยพี่ว่ารสชาติเป็นยังไงพี่ชายเต็ม10ให้เท่าไหร่พี่ลองกันเลยพี่ลุยพี่ โดยรวมตัวนี้พี่ชายผมชอบเลยนะตัวนี้ตัวจบเลยพี่กลิ่นชัดกลิ่นแน่นจัดพี่ชายเต็ม10นี่ผมให้10เลยพี่ชายสรุปว่าเป็นกลิ่นวานิลาแล้วพี่นะแล้วใบยาแน่นๆเลยพี่ตัวนี้เลียปากมีรสชาติหวานๆนะพี่ชายตรงนี้ผมว่าราคาดีด้วยถ้าใครสนใจพี่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้เลยผมแบ่งปันของดีให้เลยพี่ชายวันนี้ตัวจบเลยพี่ มาพี่ก็จบแล้วพี่นะสำหรับตัวนี้พี่ชายบุหรี่ Zouk พี่ผมมองว่าโดยรวมนะผมว่าโอเคเลยเต็ม10ผมให้10เลยพี่ตัวนี้รสชาติดีพี่ชายกลิ่นชัดกลิ่นแน่นพี่แล้วราคาดีด้วย สีแบงค์แดงมีทอนนะพี่นะตัวนี้ถ้าใครชอบพี่ชายผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับร้านค้าที่ผมซื้อมาพี่แล้วถ้าใครอยากให้ผมรีวิวอะไรพี่เม้นไว้ได้เลยพี่ชายเดี๋ยวผมจะตามดูทุกคอมเมนต์นะ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยพี่นะก็จะพยายามทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆพี่ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบแล้วพี่ชายสวัสดีครับ